ก็อย่างแรกที่เขาจะทำก็คือนำด้วงหน่อ ไปย่างไฟก่อนหรือว่าไป จี่ก่อน ก็คือมันสุก โอ้ด้วงหน่อของเราสุกละ ก็จะ เอาไปตำน้ำพริกก่อนจากนั้นเราจะใส่ สี ด้วงหน่อที่เรา จี่แล้วลงไปตำตัว ตำให้เข้ากัน ก็เป็นเมนูอาหารแบบเมืองๆแห่งอย่างหนึ่ง ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัตรปาธรรมในลุงวัตรเกิดเมิน ได้พาท่านผู้ชมมา ตำน้ำพริกด้วงหน่อ กับหน่อต้ม แบบเมืองเมือง ลุงวัตรขอเชิญท่านผู้ชมรับชมและก็ตำน้ำพริก ด้วงหน่อไปกับลุงวัตรพร้อมๆกันเลยครับ อย่างแรกที่เขาจะทำก็คือนำด้วงหน่อ ไปย่างไฟก่อนหรือว่าไป จี่ก่อน ก็คือมันสุก พริกตีลุงวัดจะใจต่ำน้ำพริกด้วงหน่อก็ลุงวัดจะใจพริกขี้หนู เขาจะหมกไฟ เขาจะนำไปหมกไฟก่อน เขาก็จะย่าง หรือว่าจีด้วงหน่อจนสุกให้ทั่วก่อน ก็ในระหว่างนี้เขาก็จะจีพริกไปตัว พริกแต้ ลุงวัดใจสำหรับตำน้ำพริกก็คือจะใจพริกแต้ โอ้ด้วงหน่อของเราสุกละ ก็จะ เอาไปตำน้ำพริกแล้วก็ จีไฟหรือว่าย่างไฟได้พอดีแล้วก็สุก หอม น่าเราจะ ใส่ จากนี้เราก็จะตำน้ำพริก ด้วงหน่อหอมๆก็เริ่มจากการ ตำหอมเตียมก่อน เราจะตำหอมเตียม ก็ใส่พริก แต้ที่เราหมกลงไป ว่าใจพริกแต้ถ้าว่าท่านผู้ชมที่ว่ามักพริกหนุ่มก็ใส่พริกหนุ่มได้แต่ว่าก็จะใส่พริกแต้ ขี้หนู จากนั้นเราจะใส่ สี ด้วงหน่อที่เรา จี่แล้วลงไปตำตัว ตำให้เข้ากัน เราจะปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็ผงปรุงรส สักเล็กน้อย เราก็จะปรุงใน ในครกนี้เลยครับเพื่อให้มันเข้ากัน ก็มีหลายแบบในการตำน้ำพริกด้วงหน่อ ก็อาจจะมีการตำแบบใส่น้ำตัว แล้วก็ แบบ แห้งตัวหรือว่าเป็นตำแบบแห้ง อาจจะมาใส่น้ำหลังจากนั้นเดี๋ยว เมื่อเข้ากันแล้วก็จะตักใส่ถ้วย นี่ว่าขออนุญาตตักใส่ถ้วยกันเนอะเนาะ เราจะตักใส่ถ้วย มัน เราจะตักใส่ถ้วยก่อน เมื่อตำน้ำพริก ต้องนอนเรียบร้อยว่าก็ตักใส่ถ้วยละ ก็ได้หนักอยู่ เราก็จิ้มดูปรุงรสเห็น ให้มันจับ รสที่เราชอบใจ ก็จะกินกับหน่อต้ม นี่เราแกะแล้วใหม่ๆ ก็เป็นเมนูอาหารแบบเมืองๆเห็นอย่างหนึ่ง ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจัดนักจัดหลาย ที่ติดตามรับชมในช่องของวัดเกิดเมินมาโดยตลอด ก็ยังได้ก็ดีก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงวัดโดย ลุงวัดต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจัดหนักครับเมนูอาหารวันนี้ ก็มีน้ำพริกดองหนอ กับหน่อต้ม แล้วก็มีต้มจืด ก็เป็นเมนูอาหารแบบเมืองๆ